สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวาดรูปโชว์นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะวาดสวยหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะวาดสวยไหมนะคะ ถ้าวาดไม่สวยก็ขอโทษด้วยนะ เนี่ยรูปก่อนหน้านี้ที่เราวาด ต่อไปเป็นรูปอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นรูปแบบไหนดีก็ เนี่ยวาดยากพอสมควรเลยนะ เพราะเราขี้เกียจวาด สุดยอด ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเป็นผมสั้นบ้างนะคะ มา ผมสั้นทรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราถามเพื่อนก่อนนะว่าจะเอาสีอะไร เอาสีอะไรคะเพื่อน
สีดำละกัน สีม่วงเข้มอะค่ะ
โอเค เพื่อนเรามาจากช่อง
วิจิ Sakura
เสียงเพื่อนเราแบบวีจิ Sakura รอเรือชัดมาก
ริจิ Sakura
ต่อไปนะคะเราก็จะเอาผมหน้าม้านะคะ นี้ผมหน้านี้เลยละกัน เห็นเพื่อนเราชอบใช้ดีนัก จัดมาใช้บ้างสักที ต่อไปเป็นสีเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเอาสีอ่อนลงนิดนึง นิดเดียวเท่านั้น ถ้าเยอะเดี๋ยวเพื่อนบ่น นี่นะคะ สีม่วงเลยนะคะ สีที่เพื่อนเราชอบแต่ ลืมไปว่ามันต้องใส่ลูกตาก่อนนี่หว่า เฮ้ย ต้องใส่ลูกตาก่อน ทุกคนเราขี้ลืมแบบนี้แหละ ลูกตาก็สีม่วงนะคะ ตามเทรน เสร็จแล้วก็ใส่ผมหน้าให้เพื่อนเราใหม่นะ เพราะเมื่อกี้เราขี้ลืม เราลืม แบบนี้เลยนะคะ ก็ใส่เหมือนเดิม เสร็จแล้วใส่ปากนะคะ เอาปากแบบหน้าโอ๊ะดีกว่า หน้าโอ๊ะแบบนั้น นี่นะคะทุกคน สวยปะแก ว่าสวยปะ สวยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ